วันนี้ข่าวใหญ่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าของประเทศไทยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ สับสนกันแต่เมื่อคืนว่าตกลงพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนั้นจะเข้าสู่การฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งรัฐบาลพยายามจะประชาสัมพันธ์ว่าเป็นผลงานระดับ masterpiece ของรัฐบาลหรือไม่นะครับมีความสับสนตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประกาศว่ายังไงก็ไม่ขอไปฉีด วัคซีนแอสตราเซเนกาเพราะว่าแก่แล้วเดี๋ยวจะช็อกตายไปก่อนนะครับหลังจากนั้นตอนแรกฟังแล้วก็ไม่คิดอะไรคิดว่าพลเอกประวิตรพูดจาเรื่อยเปื่อยไปนะครับพลเอกประยุทธ์ยังไม่มีแสดงท่าทีเมื่อวานนี้ว่าจะไม่ฉีดนะครับทางรัฐบาลก็ยืนยันว่าวันนี้ตอนเช้ามีการฉีดแน่ๆนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วพอผู้สื่อข่าวไปถึงสถาบันบำราศนราดูรซึ่งจะเป็นจุดที่มีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งวันที่วัคซีนมาถึงนั้นรัฐบาลเด่นใหญ่แทบจะเอาพรมแดงไปปรูรอรับวัคซีนนะครับแทบจะถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับถึงเวลาผู้สื่อข่าวทั้งหมดก็ตะลึงพึงเพลิดเพราะว่าไม่มีเงาของพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่มีเงาของพลเอกประวิตรอยู่ไม่มีเงาของพลเอกอนุพงศ์อยู่ไม่มีเงาของรัฐมนตรีคนไหนอยู่เลยไปถึงสถานที่ซึ่งมีการฉีดวัคซีนปรากฏว่าคนกลุ่มเดียวที่รอฉีดวัคซีนอยู่คือเก้าอี้นะครับซึ่งการฉีดวัคซีนเก้าอี้นั้นไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาได้นะครับถูกวิจารณ์มากมายว่าปอดแหกวันนี้พลเอกประยุทธ์ออกมาโต้แล้วครับว่าไม่ได้ปอดแหกครับ วันนี้พลเอกประยุทธ์เป็นตำบลกระสุนตกนะครับถูกวิจารณ์ตั้งแต่เรื่องของการเบี้ยวฉีดวัคซีนว่าปอดแหกหรือเปล่าเช่นเดียวกับเรื่องของการฉีดสเปรย์ใส่ผู้สื่อข่าวซึ่งถูกวิจารณ์ไปทั้งโลกนะครับวันนี้มีทั้งสองเรื่องนะครับเริ่มต้นที่เรื่องของการฉีดสเปรย์ก่อนเรื่องของการฉีดสเปรย์นั้นเป็นเรื่องที่อื้อฉาวไปทั้งโลกเพราะว่าภาพนายรัฐมนตรีที่ฉีด วัคซีนฉีดสเปรย์ใส่ผู้สื่อข่าวนั้นกลางทำเนียบรัฐบาลนั้นเป็นสิ่งที่ตกตะลึงพึงเพลิดนะครับสังคมวิพากษ์วิจารณ์การคนไทยก็วิจารณ์นะครับยิ่งสื่อต่างชาติก็วิจารณ์นะครับ BBC CNN Reuters สถานีข่าวทั้งหมดนะครับแทบจะทั่วโลกตีพิมพ์ภาพเผยแพร่ภาพพลเอกประยุทธ์ฉีดวัคซีนใส่ผู้สื่อข่าวพร้อมกับพาดหัวคล้ายๆกันว่านี่หรือพฤติกรรมของคนเป็นนายกที่เมื่อถูกถามเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีก็กลับใช้วิธีฉีดนะครับสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่ผู้สื่อข่าวแล้วจากนั้นก็มีหมอหลายต่อหลายคนออกมาวิจารณ์ว่านายกทำตัวไม่เหมาะสมพูดแบบตรงๆอย่างที่พูดคือหาว่านายกโง่นะครับอันนี้ไม่ใช่คำพูดผมนะครับคำพูดของหมอโพสต์กันในโซเชียลว่าฉีดสเปรย์ใส่ตาคนมันเป็นอวัยวะที่มันระคายเคืองนะครับแล้วบางคนก็บอกว่าหมอทศพรเนี่ยก็บอกว่าขอให้พลเอกประยุทธ์เลิกทำตัวเป็นเด็กๆสักทีหนึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ อย่างที่เราอยู่กับท่านมา7 ปีเวลาพูดจาแย่เวลาสังคมประนามเนี่ยนะครับสมมติทำตัวแย่วันพุธเนี่ยก็จะหายหัวไปหายตัวไปในวันพฤหัสนะครับแล้วก็จะโผล่มาวันศุกร์ทำอาการจ่อยๆนะครับ pattern เหมือนเดิมนะครับมีเรื่องวันพุธนะครับวันพฤหัสหายตัวเก็บตัวเงียบโบกมือหนีสื่อวันนี้แถลงข่าวนะครับที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหน้ามุ่ยนะครับแล้วก็เดินมาที่โพเดียมที่แถลงข่าวนะครับมีอาการกิริยาเหมือนกับต้องขอโทษแบบไม่เต็มใจแล้วก็มีการพูดคำว่าขอโทษสื่อนะครับที่มีการฉีดแอลกอฮอล์ใส่สื่อไปนะครับแต่หลังจากนั้นขอโทษปุ๊บเป็นขอโทษสไตล์พลเอกประยุทธ์ขอโทษปุ๊บด่าสื่อกลับว่าที่ผมฉีดวัคซีน ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่พวกคุณวันนั้นเนี่ยเพราะผมอยากล้อเล่นกับพวกคุณนะครับแล้วที่ต่างชาติเขาด่าจนอื้อฉาวไปทั่วโลกเนี่ยเพราะว่าพวกคุณเนี่ยแหละไปรายงานข่าวเองเขาถึงด่าผมจนประเทศไทยเสียชื่อไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นเป็นการขอโทษแบบพลเอกประยุทธ์นะครับว่าเมื่อขอโทษเสร็จแล้วนะครับก็บอกว่าที่ฉีดนั้นเพราะรักกันนะครับแล้วก็ขอให้รักษากติกาซึ่งกันและกันซึ่งก็ไม่รู้ว่าสื่อเขาไปไม่รักษากติกากับพลเอกประยุทธ์ตอนไหนหรือไม่อย่างไรนะครับรวมทั้งก็ปิดท้ายด้วยการด่าสื่อต่อว่าสื่อไปรายงานข่าวเรื่องนายกฉีดสเปรย์ใส่คนอื่นจนประเทศไทยอื้อฉาวไปทั้งโลกนะครับนี่คือวิธีขอโทษแบบพลเอกประยุทธ์นะครับส่วนเรื่องของการไม่ยอมฉีดวัคซีนนั้นพลเอกประยุทธ์ก็แถลงนะครับว่าไม่ได้เป็นเรื่องของความไม่มั่นใจไม่ได้เป็นเรื่องของความกลัวนะครับหรือพูดแบบชาวบ้านคือปอดแหกแต่อย่างใดแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยยืนยันว่าเป็นเรื่องซึ่งทำตามคำแนะนำของแพทย์ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าเอาแล้วเรื่องพลเอกประวิตรประกาศว่าไม่ฉีดวัคซีนเพราะกลัวช็อกตายเอายังไงพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าก็พลเอกประวิตรพูดเล่นนะครับไปตีความจริงจังทำไมนะครับสสก้าวไกลนะครับวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ว่าแหมเห็นชอบโม้ว่าเรื่องรับเหรียญรามาอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอถึงเวลาตอนฉีดวัคซีนโควิดปุ๊บซิ่งหนีทันทีแล้วก็กลับไปสู่ประเด็นเดิมคือเรื่องของวัคซีนจะไม่มีปัญหาเลยหากเรามีการกระจายวัคซีนให้หลากหลายไม่ใช่หลักๆเน้นแต่แอสตราเซเนกาแล้วพอแอสตราเซเนกาเกิดปัญหานั้นก็จะเกิดคำถามว่าแล้วจะเอาวัคซีนที่ไหนมาฉีดให้กับประชาชนนะครับดังนั้นก็คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วนั้น ปัญหาของเรื่องนี้ต้นตอคือการไม่ยอมกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนให้มาจากหลายยี่ห้อเพื่อให้ประชาชนได้มีทางเลือกในกรณีที่พบอุบัติการณ์อะไรก็ตามที่เป็นข้อสงสัยนะครับพอใช้วัคซีนหลักๆอยู่ที่เจ้าเดียวนะครับใช้แรงกายแรงใจลดงบประมาณส่วนใหญ่ไปที่แอสตราเซเนกาอยู่เพียงเจ้าเดียวพอมีปัญหาปุ๊บปัญหาเรื่องของการฉีดวัคซีนในประเทศไทยก็ช็อตขึ้นมาทันทีนะครับรวมทั้งก็กลับไปยืนยันต่อนะครับคุณวิโรจน์บอกว่าขอให้มีการเปิดเผยแผนส่งมอบแอสตราเซเนกาของสยามไบโอไซเอนซ์ในกระทรวงสาธารณสุขว่าจะสามารถทันต่อยอดของการต้องการใช้10 ล้านโดสหรือไม่นะครับขอให้รัฐบาลเปิดเผยเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีการย้ำว่าเป็นครั้งที่2แล้วที่พลเอกประยุทธ์มีปัญหาเรื่องวัคซีนครั้งแรกคือไม่กล้าฉีดวัคซีนซีโนแวครอบนั้นอ้างว่าแก่แล้วนะครับครั้งที่2นะครับก็ไม่กล้าฉีดแอสตราเซเนกาอีกคุณวิโรจน์ถามว่าและประชาชนจะรู้สึกอย่างไรนายกคนเป็นนายกไม่กล้าฉีดวัคซีน2รอบรอบแรกซีโนแวคก็ไม่ฉีดบอกว่าขอฉีดแอสตราเซเนกาพอถึงคราวแอสตราเซเนกาเล่นใหญ่ประกาศว่าจะแถลงจะถ่ายรูปทั้งประเทศถึงเวลาก็พบว่ามีแต่เก้าอี้และอากาศมารอฉีดวัคซีนจนต้องเลิกการฉีดวัคซีนไปในที่สุดนะครับฟังพลเอกประยุทธ์นะครับขอโทษนักข่าวแบบขอโทษไปด่าไปรวมทั้งเรื่องพลเอกประวิตรประกาศว่าจะช็อกตายหากฉีดวัคซีนครับ
ถ้าลองเรื่องการฉีดวัคซีนนี่คือวันศุกร์จะไปพร้อมท่านนายกเลยไหมครับ อีกนาน
ติดงาน
อ๋อ
ติดงานแต่ไม่ได้
อ๋อ
แล้วท่านกำหนดฉีดเมื่อไหร่คะ
ผมต้องบอกคุณด้วยเหรอว่าผมจะฉีดเมื่อไหร่
จะไม่ทำข่าวได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องทำอ่ะเดี๋ยวผมช็อกตายไปก็เป็นเรื่อง
แต่ว่าท่านพร้อมตลอดใช่ไหม
นะ
ท่านพร้อมตลอด
ผมพร้อมถ้าหมอให้ฉีดฉีดเลย
อืม
ก็ต้องไปถามหมอ เพราะว่าผมแก่แล้วนะ ผมไม่ใช่เด็กๆนะ แล้วจะเอาอะไร ผมอีกแล้ว
สวัสดี สื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะเมื่อครั้งที่แล้วที่เป็นกันเองกับพวกเรามากไปนิดนึงนะ ไม่ได้เจตนาและผมคิดว่าผมก็ทำอย่างระวังอยู่แล้ว ก็วันหน้าก็จะไม่ทำอีก ก็ต้อง รักษากติกาซึ่งกันและกัน นะก็ขอโทษแล้วกันเรื่อง วัคซีนใช่ไหม ผมเห็นก็ดราม่ากันไปเรื่อยอ่ะ เขาแถลงมาเข้าใจไหม ก็เดี๋ยวมันจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตวุ่นวายไปหมดมีอะไรไหม
ท่านนายกครับวัคซีนนี่จะส่งผลต่อการที่เราจะนำเข้าวัคซีนของแอสตราเข้ามาในอนาคตไหมครับ
ก็รอฟังหมอเขา รอฟังแพทย์เขาเนาะ
ยืนยันว่านายกไม่ได้กังวลหรือว่ากลัวใช่ไหมคะเรื่องฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา
ผมอยู่ถึงวันนี้ผมกลัวอะไรล่ะต้องกลัวอะไรอีกเหรอ ฮะ
แต่ว่าอย่างที่ท่านรองประวิตรออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากลัวอะไรอย่างนี้ค่ะตรงนี้ท่านนายกกังวล
ถ้ากับพูดของท่านไปงั้นแหละ
เห็นศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องมีการทำประชามติ2รอบเนี่ยครับเรื่องของ
ก็ผมก็ได้ยินพร้อมท่านแหละผมก็ได้ยินพร้อมท่านก็ศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงก็ตามมติศาลรัฐธรรมนูญ
งบประมาณ
งบประมาณที่ต้องนำมาใช้อย่างเงี้ยรัฐบาลได้เตรียมไว้บ้างไหมครับ
ผมไม่มีความเห็นอะไรก็เป็นเรื่องของรัฐสภา นะเป็นเรื่องของสภา นะถ้าเขาต้องดำเนินการตามนั้นเขาจะดำเนินการผมก็จะไปก็ต้องหางบประมาณให้เขา
พรุ่งนี้ม็อบเดินทะลุฟ้าเวอร์ชัน2จะไปทำเนียบอะครับ
อะไรนะ
ม็อบเดินทะลุฟ้าอะครับ
ก็จะทะลุอะไรก็ไปเถอะเดี๋ยวผิดกฎหมายแล้วกัน เดี๋ยวทำให้ทุกอย่างมันแย่ไปกว่าเดิมนั่นเอง ก็ประชาชนส่วนใหญ่วันนี้ผมคิดว่านอกจากกฎหมายแล้วเนี่ยวันนี้มาตรการทางสังคมจะทำให้ประเทศชาติปลอดภัย
แรกๆบอกไม่ใช่เหรอว่านายกห้ามฉีดไซโนแวคเนี่ย ดีดาเลยบอกว่าอย่างนั้นฉีดแอสตราเซเนกาวันนี้นายกไม่กล้า2 ครั้งแล้วนะ ไม่กล้าครั้งแรกคือไม่กล้าฉีดไซโนแวคซึ่ง เหตุผลที่ไม่กล้าก็ควรอยู่แล้วแหละในเมื่อมีข้อบ่งชี้ว่าไม่ควรฉีดก็ไม่ใช่ว่าไปดิ้นรนฉีดจริงไหม แต่คราวนี้พอมัน นายกรัฐมนตรีอ่ะไม่กล้าถึงคำรบที่2อ่ะ แล้วประชาชนจะรู้สึกยังไงอ่ะคนที่เป็นนายกยังไม่กล้าเลยอ่ะจริงไหมจริงไหม ที่ท่านบอกท่านได้เหรียญลามาด้วยนะครับเนี่ยผ่านสมรภูมิอะไรอย่างเงี้ยท่านยังไม่กล้าเลยถึง2คำรบอ่ะแล้วประชาชนจะกล้าได้อย่างไรคราวนี้ก็สะดุดหยุดลงแล้วนะครับก็ต้องรอการพิสูจน์รอการยืนยันก่อนถึงจะฉีดต่อไปได้แต่ถ้าเกิดรัฐบาลมีวัคซีนอีกยี่ห้อหนึ่งหรือมีวัคซีนทางเลือกจากแหล่งอื่นการฉีดวัคซีนก็จะไม่สะดุดหยุดลงใช่ไหมฮะทำให้การฟื้นฟูเศรษฐกิจภายใต้การฉีดวัคซีนสามารถดำเนินการไปได้ ความกังวลนี้ ไม่ต้องถามนะครับว่าประชาชนจะกังวลหรือไม่แม้แต่ครม.เองก็เป็นผู้รับวิบาก จากความกังวลนี้แล้วถ้าครม.ไม่กังวลครม.ก็ต้องฉีดใช่ไหมครับแต่เป็นเรื่องที่ถูกต้องตรงนี้ผมต้องยืนยันก่อนว่าเมื่อเราพบความกังวลพบสมมติฐานที่สุ่มเสี่ยงต่อความเป็นอันตรายในการได้รับวัคซีนเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับที่จะต้องมีการระงับหรือชะลอการฉีดวัคซีนไปก่อนตรงนี้นี่เห็นตรงกัน แต่ปัญหาของกรณีนี้ไม่ได้อยู่ที่การชะลอหรือระงับการฉีดวัคซีนชั่วคราวแต่เป็นปัญหาที่รัฐบาลยังคงกระจุกความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนโดยทุ่มเท แรงกายแรงใจและงบประมาณส่วนใหญ่ ไปที่แอสตราเซเนกา
กลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่นะครับ รายการ Overview ทางเพจ Voice TV Overview YouTube Voice TV Website voicetv.co.th โทรทัศน์ดาวเทียมช่อง 75 และแอปพลิเคชัน Twitch ครับ สวัสดีครับ